ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาตรวจในไตน้ำกัน ก่อนอื่นก็ตวงน้ำตัวอย่างมา ห้าซีซี แบบนี้ครับ จากนั้นเติมสาร A ลงไป นับหยดครับ โอเค ห้าหยด รอสักหนึ่งนาที จากนั้นตักสาร B หนึ่งช้อน จิ๋ว เติมสาร B ลงไป แบบนี้ เขย่าเขย่า ตั้งทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ